ไประยองไปธุระอยู่ ตอนนี้แม่เบญยังออกนอกพื้นที่ไม่ได้ เพราะว่าแม่เบญต้อง ไปทัวร์กับลูกสาวคนสวยไหมคะอ๋อชัยนภาเขาทำงาน ชัยนภาเขาทำงานจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเราสองคนแม่ลูกอ่ะ คือ เรา ตั้งแต่ไหนอ่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะเราจะพูดถึงอ่ะตั้งแต่เด็กๆคือพาเขาไปเที่ยวแต่พอเขาโตมาแล้วคือต่างมีหน้าที่เราจะน้อยมากที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันก็เลยว่าตอนนี้คุณจันทภาเขาก็ไปทำงานเขาเหมือนกันประมาณนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสเขาคงได้เที่ยวได้พักผ่อนอะไร ตามเจตนารมณ์ของเขาก็เขาจะใช้ชีวิตอะไรของเขาก็คือ แล้วแต่ความสบายใจของเขาประมาณนี้สำหรับแม่เบนก็จะไปแบบว่าพูดถึงไปกับน้องๆอยู่ที่เนี่ย ก็เลยคุยกันไว้อยู่ว่ามีโอกาสเราคง
ขวัญไหนและขวัญนอ จะให้มา ในวันนี้ขวัญ ตกและขวัญช้าง จะให้มา มีวัน นี้ขวัญเอวขวัญกุ้งกิ่ว จะให้มา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญทองน้อยและขวัญหมู ก็ให้มา สาม มีวัน นี้ ขวัญผม
ครับพี่ครับสื่อมวลชนเข้าครับเข้า หวานหวานครับหวานหวาน น้ำตาสันไป
เอาไม่เป็นตามไปหาไม่เป็น
กอดกันหน่อยดูกอดแม่หน่อยกอดคุณแม่นิดนึงจับคุณแม่นิดนึง กอดแม่หน่อยกอดแม่นิดนึงเอามองมองข้างบน
ไอ้ที่ได้ไหมไม่เอา
มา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 
ตามไปหาไม่เป็น
ขอแม่หนึ่งสองสาม
บางทีความรักของคนเรา ก็อาจจะคง เป็นความรักแบบยืนมองห่างๆมองดูเขาประสบความสำเร็จแต่ละขั้นมันก็ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราแล้ว
จันทภาเป็นคนที่สงสารแต่ไหนแต่ไรนะ แต่ว่าอย่าเอาความดีความที่สงสารของเขามาทำร้ายเขาเลยแล้วคุณจะเสียใจ ถ้าเขาหันหลังแล้วคุณจะไม่เห็นหน้าเขาเลยนะ